สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาพบกับครูนิดในวิชาภาษาไทย วันนี้ครูนิดจะพานักเรียนทำทักษะภาษาบทที่ 5 เรื่องทำดีอย่าหวั่นไหว ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยนะคะ มาทำแบบฝึกกันนะคะ แบบฝึกทักษะภาษาบทที่ 5 หน้า 45 ค่ะ ครั้งที่แล้วเราทำข้อ 1 ถึงข้อ 3 ไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำข้อ 4 ถึงข้อ 6 กันค่ะ ข้อ 4 ระหว่างทางที่เศรษฐีพ่อม่ายและลูกชายเดินทางกลับบ้าน เกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง เหตุการณ์ที่ 1 เป็นอย่างไรคะ เมื่อเศรษฐีเดินทางกลับจากวัดนะคะ หญิงสาวผ่านมาว่าให้ได้ยินว่าเศรษฐีช่างใจร้ายนะคะ ปล่อยให้ลูกเดินดิน เหงื่อไหลท่วมกาย ส่วนตนเองนั้นนั่งหลังม้าสบาย เหตุการณ์ที่ 2 ค่ะ เศรษฐีเปลี่ยนให้ลูกขึ้นขี่ม้านะคะ ก็มีคนตำหนิว่าลูกชายนั้นบวชเสียผ้าเหลืองไม่รู้จักบุญคุณ ปล่อยให้พ่อเดินลำบากนะคะ ต่อไปเหตุการณ์ที่ 3 นะคะ พ่อและลูกขึ้นขี่ม้าทั้งสองคน ชาวบ้านด่ากลว่าคนใจร้าย ม้าหนักหลังแอ่น วิ่งแล่นไม่ไหว ตายไปต้องตกนรกอเวจีนะคะ ต่อไปดูเหตุการณ์ที่ 4 นะคะ พ่อและลูกจูงม้าเดิน ชายหนุ่มกลุ่มใหญ่ ว่าคนอะไรช่างโง่เสียจริง ไม่บ้าก็เมา มีม้าไม่ขี่นะคะ สองพ่อลูกก็รู้สึกกลุ้มจิต ไม่รู้จะทำแบบไหนนะคะ จะทำอย่างไรคนก็ว่าเอา ต่อไปมาดูข้อ 5 นะคะ ถ้านักเรียนเป็นลูกชายของเศรษฐีพ่อม่าย นักเรียนจะเลือกกลับบ้านด้วยวิธีไหน พร้อมบอกเหตุผลประกอบ ข้อนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเป็นผู้ตอบเองนะคะ ตอบตามความคิดเห็นของนักเรียนได้เลยนะคะ พร้อมบอกเหตุผลประกอบด้วยนะคะ ข้อ 6 ค่ะ นักเรียนคิดว่านิทานที่ครูอาสาเล่าให้เด็กๆฟัง ให้ข้อคิดอะไรบ้าง นิทานที่ครูอาสาเล่าให้เด็กๆฟังก็คือเรื่องเศรษฐีพ่อม่ายใช่ไหมคะ ให้ข้อคิดอะไร คุณครูจะช่วยยกตัวอย่างให้นะคะ หากสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ทำต่อไป ไม่ต้องหวั่นไหวหรือสนใจคำพูดของใคร วันนี้ทำแค่ 3 ข้อก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยก่อนส่งคุณครู แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ